การจากลาในโลกของฟุตบอลมันเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นครับ บางคนจากไปง่ายๆ แบบไม่มีใครจดจำ แต่สำหรับบางคนมันทำให้แฟนบอลทำใจลำบาก เหมือนเช่นซนฮึงมินในวันนี้ครับ กัปตันที่สร้างความเชื่อให้กับสเปอร์ ว่าวันหนึ่งพวกเขาจะคว้าแชมป์ได้ ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ ขอบคุณที่เชื่อในทีมนี้มาตลอด ลาก่อนกัปตันซนฮึงมิน เหมือนเดิมครับ รหัสสั้นๆก่อนฟังคลิปนี้ ใจแชร์ sub ให้กับตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับ วันนี้ซนฮึงมินประกาศอย่างชัดเจนแล้วครับ ว่าเขาจะแยกทางกับสเปอร์ ฝากเพื่อนๆช่วยคอมเมนต์คนละ1เมนต์นะครับ ว่าทำไมคุณถึงรักซนฮึงมิน หรือชอบประตูของซนฮึงมินประตูไหนมากที่สุดจัดมาครับผมมาที่นี่ในฐานะเด็กคนหนึ่ง และกำลังจะจากไปในฐานะผู้ชายคนหนึ่ง มันคือประโยคที่ทำให้แฟนบอลสเปอร์ถึงกับใจสั่นเมื่อได้ฟังจากปากของเขา ก่อนเกมสุดท้ายที่จะเริ่มขึ้นต่อหน้าแฟนบอล ผมทำดีที่สุดแล้วที่นี่ และตอนนี้ผมต้องการความท้าทายใหม่ คำพูดจากปากของซนฮึงมิน ไม่ใช่คำสารภาพธรรมดาครับ แต่มันคือคำอำลาที่ยากที่สุดในชีวิตของนักเตะคนหนึ่ง 10 ปีแห่งการรับใช้เสื้อสีขาว 10 ปีที่เขาวิ่งลงสนามในวันที่แดดออกฝนตก วันที่แพ้เละ หรือวันที่ชนะแบบสุดเหวี่ยง 10 ปีที่เขาเป็นมากกว่าดาวยิง แต่คือเสาหลักของสโมสรที่ไม่เคยคว้าแชมป์ premier league มันยากมากครับ ผมรู้สึกเศร้ามาสักพักแล้ว แต่ผมต้องไม่ให้มันกระทบกับเพื่อนร่วมทีม ผมต้องกลั้นเอาไว้ เพราะผมไม่อยากให้ใครรู้ว่าผมกำลังจะไป ซึ่งมันไม่ง่ายเลยที่ต้องเก็บความรู้สึกนี้เอาไว้ในทุกวัน ตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ เขายังซ้อมเหมือนเดิม ยังลงสนามเหมือนเดิม เขายังเป็นมืออาชีพเหมือนเดิม แต่ในใจเขารู้ว่าการผจญภัยกับเสื้อสีขาวนี้กำลังจะจบลง บางคนอาจจะถามว่าทำไมต้องเป็นตอนนี้ บางครั้งคำตอบมันไม่ได้อยู่ที่เวลาครับ แต่มันอยู่ที่หัวใจที่บอกกับซนฮึงมินว่า ผมอยากไปแบบที่ยังมีคนรักผมอยู่เต็มสนาม ตอนที่ผมมาที่นี่ผมพูดอังกฤษไม่ได้เลย แต่ตอนนี้ผมกำลังจะจากไปในฐานะผู้ใหญ่คนหนึ่ง ย้อนกลับไปในปี 2015 ครับ สเปอร์ยังไม่มีสนามใหม่ ยังไม่มีทิศทางที่แน่นอน และยังไม่มีใครรู้ว่าเด็กหนุ่มเกาหลีใต้คนหนึ่งที่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลย จะกลายมาเป็นตำนานของทีมในอีก 10 ปีให้หลัง ผมย้ายมาอยู่ในประเทศที่ผมไม่เข้าใจภาษา ไม่รู้วัฒนธรรม ผมแค่พยายามเป็นตัวของตัวเอง และทำให้ทุกคนยอมรับผมได้จากฟุตบอลสิ่งที่เขาทำมันคือความทุ่มเท เขาวิ่งไม่หยุด เขาวิ่งจนหัวใจแฟนบอลจะยอมรับ ผมแค่อยากให้เพื่อนร่วมทีมรู้ว่า ผมเต็มใจจะลุยกับพวกเขาทุกวินาที แม้ผมจะยังพูดไม่ได้ก็ตาม 10 ปีกับ 454 นัด 10 ปีกับ 173 ประตู 10 ปีกับรางวัลปุสกัสลูกยิงที่เลี้ยงเดี่ยวจากแดนตัวเองในเกมกับเบอร์ลี่ 10 ปีกับการคว้ารองเท้าทองคำ premier league โดยไม่มียิงจุดโทษ 10 ปีกับถ้วยยูโรปาลีกใบเดียวที่เขาชูในฐานะกัปตันผมอยู่ที่นี่มา 10 ปี มันเหมือนบ้านของผมเลย 10 ปีที่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ มันมีทั้งวันที่ชนะ มีทั้งวันที่แพ้ มีทั้งวันที่โดนโห่ และวันที่ได้เสียงเชียร์ แต่เขาไม่เคยท้อ ไม่เคยพูดคำว่าขอย้าย ไม่เคยพูดคำว่าเบื่อ และไม่เคยหันหลังให้ทีม แม้แต่ครั้งเดียว เขาอยู่กับโค้ชมาแล้ว 5 คน อยู่ในทีมที่ไม่เคยคว้าแชมป์ premier league อยู่ในยุคที่มีข่าวขายนักเตะทุกซัมเมอร์ แต่ทุกครั้งที่เพื่อนจากไปซนฮึงมินยังอยู่ เพราะเขารู้ว่าถ้าไม่มีใครยืนหยัดเพื่อทีมนี้ เขาจะเป็นคนนั้นเอง ผมแค่อยากให้ทุกคนรู้ว่าผมพยายามสุดชีวิตแล้ว และภูมิใจในทุกนาทีที่ได้ใส่เสื้อตัวนี้ วันที่เขาชูถ้วยยูโรปาลีกในปี 2025 ซนไม่ได้ยิ้มเพราะเขาได้ถ้วยใบแรก แต่เขายิ้มเพราะแฟนบอลได้เห็นว่าความหวังของพวกเขาไม่เคยสูญเปล่า ผมต้องขออำลาแล้ว การตัดสินใจของผมมันชัดเจน ผมทำดีที่สุดที่นี่แล้ว ตอนนี้ผมต้องการความท้าทายใหม่ เสียงสั่นเครือ สะท้อนชัดในน้ำตาที่เขากั้นไว้ไม่อยู่ มันคือการตัดสินใจที่ยากที่สุดในชีวิตของซน พอๆกับการทำใจยากที่สุดในชีวิตครั้งหนึ่งของแฟนบอลสเปอร์เช่นกันที่ได้ฟัง มันยากมากๆสำหรับเพื่อนร่วมทีม เพราะผมใช้เวลาอยู่กับพวกเขามากกว่าครอบครัวของผมอีก ซนฮึงมินไม่ได้แค่เติบโตในลอนดอนเหนือครับ แต่เขาเติบโตไปพร้อมกับเพื่อนร่วมทีม ที่กลายเป็นเหมือนพี่น้อง และบางคนก็กลายเป็นเหมือนครอบครัว พวกเขาไม่ใช่แค่เพื่อนร่วมทีม แต่คือคนที่อยู่กับเขาในทุกความรู้สึกตั้งแต่วันที่เป็นเด็กใหม่ในอังกฤษจนถึงวันที่กลายเป็นกัปตันทีม ผมรู้ว่าพวกเขาผิดหวังที่ผมจะไป แต่พวกเขาก็ยินดีไปกับผมด้วยเหมือนกัน พวกเขารู้ว่าผมไม่ได้อยากจากไปเพราะไม่รักทีม แต่เพราะผมอยากจะเติบโตอีกครั้ง ซนฮึงมินเลือกที่จะซ่อนความเศร้าไว้ใต้รอยยิ้มครับ เลือกที่จะเก็บการบอกลานี้ไว้จนวินาทีสุดท้าย เพราะเขาไม่อยากให้มันกระทบกับจังหวะหัวใจของเพื่อนคนไหนในทีม ผมเศร้ามาสักพักแล้วแหละ เมื่อตัดสินใจว่าจะย้ายออกจากสเปอร์ มันยากที่จะดูสดใสจากภายนอก แต่ผมก็พยายามเต็มที่เพื่อไม่ให้ทำร้ายสโมสรและเพื่อนร่วมทีม ผมจะจำพวกเขาไว้ในใจเสมอ พวกเขาคือเหตุผลที่ทำให้ผมไม่อยากจากไปเลยจริงๆ ในเกมที่เจอกับนิวคาสเซิลที่เกาหลีใต้ครับ มันจะเป็นเกมนัดสุดท้ายที่ซอนฮึงมินจะได้ลงเล่นให้กับสเปอร์ต่อหน้าแฟนบอลในบ้านเกิดตัวเองในฐานะกัปตันทีม โทมัสแฟรงค์บอกว่าแน่นอนเขาจะได้ลงตัวจริงในฐานะกัปตันทีม ถ้ามันจะเป็นเกมสุดท้าย ก็ขอให้มันเป็นเกมที่เล่นต่อหน้าแฟนบอลเกาหลีใต้ และนั่นคือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น สนามในกรุงโซลจะไม่ใช่แค่เกมอุ่นเครื่องครับ แต่มันจะกลายเป็นเวทีแห่งการจากลาที่แฟนบอลทั้งประเทศจะลุกขึ้นยืนและพูดพร้อมกันว่าขอบคุณกัปตันซนฮึงมิน ซนฮึงมินไม่ใช่นักเตะที่มีถ้วยรางวัลเต็มตู้ครับ เขาไม่ใช่คนที่ยิงได้มากที่สุดในโลก เขาไม่เคยชูถ้วย premier league หรือว่าแชมเปี้ยนลีก แต่เขาคือคนที่แฟนบอลจะพูดถึงไปอีกหลายสิบปีด้วยรอยยิ้ม เพราะเขาคือคนที่ยิงลูกแรกในสนามใหม่ คือคนที่ทำประตูได้มากที่สุดในท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียม คนที่คว้ารางวัลปุสกัสอวอร์ดจากการลากเดี่ยวครึ่งสนามจนคนทั้งโลกทึ่ง เป็นดาวซัลโว premier league โดยไม่ยิงจุดโทษแม้แต่ลูกเดียว เป็นคนที่แบกความหวังในวันที่ไม่มีใครเหลือให้พึ่ง และเป็นกัปตันทีมเอเชียคนแรกที่พาสเปอร์คว้าแชมป์ยุโรปได้ แต่เหนือกว่าสถิติเหล่านั้นมันคือ moment ครับ moment ที่เขาได้สร้างรอยยิ้ม สร้างความสุขให้กับแฟนบอลมาตลอด 10 ปีที่ผ่านมา ซนฮึงมินอาจจะไม่ใช่กัปตันที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แต่เขาคือกัปตันที่ทุ่มเทและนิสัยดีที่สุด ที่อยู่ในใจของแฟนสเปอร์เสมอครับ ขอบคุณที่อยู่สู้กับทีมทีมนี้มาตลอด ขอบคุณที่เชื่อว่าวันหนึ่งสเปอร์จะคว้าแชมป์ได้ แม้ว่าใครจะบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ ขอบคุณทุกประตู ทุกรอยยิ้มและทุกนาทีในสนาม ขอบคุณค่ำคืนฉลองแชมป์ยูโรปาลีกที่แฟนสเปอร์จะไม่มีวันลืมลง ขอบคุณกัปตันซนฮึงมิน ขอให้นัดสุดท้ายต่อหน้าแฟนบอลนั้น มันเป็นเกมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของกัปตันครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ